วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการห่อแหนมแบบนี้นะคะ แบบของป้าย่นนะคะ <laughs> แล้วก็เอาแหนมใส่ในถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดกดกดให้มันเป็นรูปร่างที่เราต้องการนะคะ แล้วก็พับถุงนะคะ เอาพลิกออกข้างนอกนะคะ แล้วก็พับปากถุง แล้วก็กดกดเอาลมออกนะคะ แล้วก็พลิกกลับ พลิกกลับแล้วก็ถุงว่าง แล้วก็กด เอามือกดอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนังยางมามัด มัดสองข้างนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ แบบที่เราต้องการ หนังยางเป็นหนังยางวง วงเล็กนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สวัสดีค่ะ